ก็ไปตองขวดลงอันนี้หึ
บ่ถ้ากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หวานนั่นเอง ถ้าถ้าเราหวานตั้งแต่หมกแล้วมันก็สิอั่น
เอาซ้ำนี่ล่ะขนาดมันซิมยังอันมึงอยู่ใน
เอาป้าให้แม่บัวซิแม่หมอ
รสชาติ
เอายกมาเลย
จำวันเนียดบ่
พอจะได้สั่งนะ
แต่แต่รอบหน้าจะไม่ได้สูตรนี้
เดี๋ยวสูตรปรับสูตรให้เรื่อยๆแหล้วเอา
ตาลเยอะมากเลย
ชอบชอบหวานเดี๋ยวเพิ่มตาลมาจะ
เออ คันสูตร
มักเนื้อตาลหลายก็สิเพิ่ม
ตอนนี้ก็หวานแล้วได้อไหนนี่
คัน
นี่ว่า
แม่
คันปี
บ่หวานยังไงนี่
เนาะแบบแบบนี้มากินไปเรื่อยๆอ่ะ
คันปีนี้ ปีนี้สูตรบ่มั่นคงรอปีหน้าเอาบักตาลมาไหม
หึ มันหวานคักแล้วนี่
บักตาลหมดแล้วปีนี้
นั่นละปีหน้าก็เอาค่อย
มันจะเอาหวานปานใดอีก
เห็นว่าแต่ละคนก็บ่คือกันอีก
แม่น
เรามีเนื้อตาลหน่อย
โอ้ยพอดีนี่แหละนี่คือพอดีแล้ว
ทำนี่พอดี
รอว่าหันเนื้อตาลมันหลายมันหนืด แล้วบัดนี้มันบ่ฟูเฮา
มันหวานแล้ว มันหวานแล้ว
อืม
เอาหมดพอดี
เอามา
แซ่บแซ่บแซ่บแบบมันหวานมันดี
เอามันลงบ่ได้
มันจะมันมันหวานก็หังเอาซักมาขายมันก็หรอ
หันอันนี้ก่อน โอ้ย ท็อปปิ้งโตหัน
ว่าซักมาขายมาหวานตอนนี้เด้อนี่
เราว่าหันหวานก็นี่แม่บัวหวาน.